สวัสดีครับวันนี้ทีมงานโฟชีเดินทางมาที่อำเภออุทัยจังหวัดอยุธยานะครับคงไม่พ้นที่ไหนนะครับแปลงข้างหลังผมนี่นะครับนะฮะแล้วก็เพิ่งเกี่ยวไปเดือนที่แล้วได้ผลผลิตเป็นอย่างไรดีแค่ไหนต้องมาฟังจากปากผู้ใช้จริงนะครับครับพี่สวัสดีครับสวัสดีค่ะแนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงครับผลิตมันจงจริตซื่อค่ะ พี่จงเนี่ยทำนามานานหรือ,อยังครับประมาณ20กว่าปีแล้วค่ะ2ี่กว่าปีนะครับานาข้างหลังเรานี่แปลงที่เกี่ยวไปเมื่อเดือนที่แล้วพันข้าวเลยพี่พันข้าวก็ขห้าเ็ดพี่ใช้โฟทีมานานหรือ,อยังครับใช้ได้เมือ่อได้สอครั้งแล้วค่ะเป็นพังแรกเลยซองแค่นี้นนค่ะรู้รู้สึกไงครับใช้เลยก็ก็ใช้เลย แนะนําก็ใช้ตามคําแนะนําเลยตามคําแนะนำสี่ครั้งสี่ครั้งจะโรคและแมลงเข้าเยอะไหมโรคแมลงก็ไม่เยอะค่ะจะน้อยว่าเดิมจะน้อยว่าเดิมน้อยว่าเดิมด้วยนะครับแล้วข้าวนี้แสดงากาข้าวคือคือจะสมบูรณ์ต้นจะแข็งใบจะตั้งแล้วก็เขียวสวยเขียวสวยค่ะใครมาก็ถามว่าใช้อะไรอะไรแบบนี้ข้าวถึงได้ดีเขาก็ถามกันโดนฝนโดนอะไรไหมพี่มันก็โดนแต่ก็ล้มมากงนิดหน่อย ไม่ได้ล้มเยอะจนเสียหายไม่ไม่ไม่โอ้นะครับปกติเนี่ยในอดีตที่ทำแปลงเนี้ย25ไร่ได้ข้าวเยอะไหมครับประมาณ26เกียร์อะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมครับใช้โฟร์ทีสี่ัังต่อหนึ่งหรือดูการพื้นที่25ไร่ได้กี่ตันครับก็ประมาณ25ไร่ได้38เกียร์15ถัง oh. ตอนนั้นขายข้าวได้ตันเท่าไหร่ครับ9,000 9 0้าจ้ะโอ้โห900 0กว่าบาทนะครับพี่แล้วเขามาตีที่นาเลยแสดงว่าเม็ดสวยมากสวยมากไม่มีไม่มีด่างไม่มีอะไรเลยองไม่มีเม็ดด่างไม,มออไม่มีเม็ดลายไม่มีเม็ดดำเลยไม่ไม่โอ้โห900 0ล้นมาแค่13ตันนิดๆนะครับเอา900 0คูณ13ตักผมจับตัวเลขง่ายๆกำไรรอบนั้นเพิ่มขึ้นน่าจะแสนกว่าบาทใช่ไหมครับพี่ประทับใจไหมครับก็ดีใจเพราะไม่เคยได้อย่างนี้เลย ยีสกว่าปีที่ทํานามาไม่เคยได้ทั่นี้มาก่อนไม่เคยเลยโอ้โหถ้าสมมุติผมให้ตัวนี้ร้อยคะแนนพี่ให้คะแนนเต็มกี่คะแนนครับร้อยหนึ่งเลยร้อยหนึ่งเลยนะครับวันนี้ทีมงานโปรทีต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ขอบคุณครับขอบคุณตัวมากค่ะสวัสค่ะ